สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง มื้อนี้ทีมงานหมอลำเทิ่งพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นเตรียมดิน เตรียมดินสิปลูกข้าวโพดนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง วิธีปลูกข้าวโพดของเพิ่น เพิ่นใช้รถสุกแล่นนี่ท่านผู้ชม เพิ่นเตรียมพร้อมหลายหลายคันแล้วนะครับ แต่ว่า ผมสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเพิ่น เพิ่นเข็น เพิ่นเข็นรถเพิ่นปลูกข้าวโพดแบบ แบบ แบบเดียวกันกับ บอกง่ายๆว่าเกษตร ยุคใหม่นะครับ เฮ็ดเพื่อมันเป็นแถวเป็นแนวดี เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ตอนเพิ่นเพิ่นเฮ็ดนะครับ ทาง ทางนี้เพิ่นแล้วแล้วนะครับ ทางนี้แล้วแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นสิไปอีกเพิ่นสิไปอีกคลองใหม่
บ่เปิดหน้าดอกก็สมมติว่าเกษตรกร
ปิดหน้ายางเลยล่ะติ นี่วิธีเพิ่นวิธีเพิ่นหยอดเม็ดมันสิเป็นลักษณะนี้ พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง มาเบิ่งสูตรใหม่บ้านนี้เพิ่นก็สิมีเป็น อันนี้เป็นเป็นตัวในหยังมันเขาเอิ้นนี่ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์บัดม้วนม้วนนี่ก็จักสิมาสุกอีกต่างหากแม่นบ่ เออ ตัวนี้ต้องเอาพ่อพันธุ์ก่อน เดี๋ยวแม่พันธุ์ก็สิเอาทีหลัง เพิ่นสิวัดระยะไว้ครับท่านผู้ชมเพิ่นสิวัดระยะไว้ซะก่อนบาดนี้กะว่ากะว่าเพิ่น เพิ่นเอาพ่อพันธุ์มันย้ายไปแล้ว บาดนี้ม้วนแม่พันธุ์มัน ม้วนแม่พันธุ์มันเพิ่นก็สิมาแล่นอยู่ประมาณจักสามร่องหรือสี่ร่องนี่แหละเนาะ ประมาณสี่ร่อง โอ้ห่างกันสามมื้อบ่จังมาเอาอีก ครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาเบิ่งแบบ แบบแกะกล่องเลยนะเนี่ยนี่นะครับ อืม
พอพันกันสองเทื่อ พอพันธุ์ก็สองเทื่อ เป็นอีกสองวันแล้วก็ปลูก พอพันธุ์อีกสอง เทื่อหนึ่ง
เออ
หลังจากหันสามมือ ปลูก แม่พันธุ์ แม่พันธุ์รอบเดียวจบเลย
เออ บัดนี้แต่แต่ว่าผ่านผ่านไปสามมื้อแม่นบ่
ครับ
ผ่านไปสามมื้อก็จั่งค่อยสิเอา เอาแม่พันธุ์มาหยอดมัน
แม่พันธุ์มามามาปลูกใส่ต่อ
มันมันเกิดบ่เราจั่งสิรดน้ำหรือมันต้องรดไปเลย
มันเกิดประมาณอยู่เกือบเดือนหนึ่งนี่แหละรดน้ำมัน
อ๋อ
ใส่ปุ๋ยรดน้ำเลยเดียวเดียวเลย
อืม
รอบแรกห้องปุ๋ยห้องพื้นไปน้ำ
เออ เพราะตอนนี้เรา
แปดแปดแปด
เราเราหว่านปุ๋ยไปแล้วหว่านขี้ไก่ไปแล้วแม่นบ่ตอนนี้
แมนแมนใส่ปุ๋ยไปแล้ววันใส่ไปแล้ว รอบหนึ่งแล้วอีกรอบหนึงก็คือประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ
ประมาณเดือนหนึ่งมันเกิดเราก็ เริ่มใส่สปริงเกอร์
แม่น ใส่ปุ๋ยรด
อาอายุมันโดนปานใดหือ
สามเดือน
สามเดือนนี่ได้ตัดเลยแม่นบ่
แม่นเก็บมาเก็บผลเลย เก็บพร้อมเก็บสามเดือน
ฟังเสียงม่วนเด้อท่านผู้ชมดังกึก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 เครื่อง มันมันสิมาเตะให้มันเปิดนะ เม็ดมันสิเปิดออกแล้วก็ มันแนวนี่มันมันลงเทื่อละจักไหนเหรอ
ที่สองนี่หนึ่ง
เออ
อยู่ประมาณนี้ล่ะ บ่เกินนั้น
เป็นทีมงานมันทา ถ้าดึงเสือก
เดี๋ยวระยะของมัน
ต้อง บัดทีนี้ต้องดึงเสือกท่านผู้ชม ต้องดึงเสือก
เอา
อืม คันซั้นมันบ่ตรงเนาะ โอ้ยใส่เกือบย่างละย่างยาก พาท่านผู้ชมเบิ่งอีกจักจักรอบเนาะ ดูอีกจักรอบหนึ่ง
ไปยังอยู่ครับ
เออ กามันสิบ่ซื่อที่เฮาเฮาเร่งยากมันบ่คือครึ่งเสียง
เรื่องเนี่ย มันสิไปผสมกับตัวแม่ว่างมันก็สอนส่งตัด
เออ
ตัว ผู้เบิดเกสรก็ต้องตัดตัวผู้ออก
เออ
ตัดตัวผู้ออกแล้วก็
เพราะว่าลางลางคนเพิ่นบ่ตัดเพิ่นเอาไว้ถ้าเก็บอันนั้นยามนี่ก็มีเด้เนาะ
บ่ไว้บ่ไว้มันกันบ่ได้
บ่ได้บ่
ว่ามันคือผสมพันธุ์มันอันนั้น เขาให้ตัดออก
โอ้ ต้องได้ตัด
ตัดถึงเลย ผสมพันธุ์มันก็อยู่ประมาณ ห้ามื้อ
อืม
ห้ามื้อห้าวันนี่นะมัน
แต่ว่าเฮามันมันมันอันนี้แล้วดอกมันขูแล้วเฮาก็คือตัดออกเลย
แม่นครับออกมันเบิ่งเกสรมันเบิดแล้ว ตอนมันเฮา ไว้บ่เกินได้อาทิตย์หนึงเขาให้เขาก็ให้ตัดกิน
อืม
เบิดไปเลยนะครับ ครับ รอแต่ แม่ พร้อมมือได้กัดเก็บเกี่ยว หลังจากไปกระบวนหลังจากเป็นพันแล้ว คือ
ถ้าถ้ามันแก่แล้วคือคือได้ตัดเลย
ครับ เก็บเกี่ยว
อ๋อ
พร้อมเก็บเกี่ยวอย่างเดียว
เนี่ยท่านผู้ชมวิธีปลูกข้าวโพด ก็บ่แม่นง่ายนะท่านผู้ชมแต่ว่าก็บ่แม่นยาก เออแต่ว่าคันเราเข้าใจ คันเราเข้าใจเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนี่มันก็ถือว่า ถือว่าใช้ได้ถือว่าผ่านนะครับ แต่ว่าเฮ็ดผู้เดียวนี่บ่ได้เดะต้องหาทีมงาน
เดียวมันเก็บอะไร
เออย่างขี้ไร่ ย่างขี้ไร่ต้องมีมีจักสามคน
สาม
เออดึงเสือกอยู่ข้างนั้นผู้หนึ่งข้างนี้ผู้หนึ่ง
<laughs> ดึงเสือกน้ำ
อ่า นี่เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าก็มี มีขั้นตอนของเพิ่นนะครับพี่น้องผู้ใดผัวกับเมียก็ต้องได้จ้างคนอีกผู้หนึ่ง
จ้างคน
หรือ
เพิ่ม
หรือบ่จ้างก็หุ้นกันนะครับ เอิ้นว่า ถือว่า ถือว่าส่ำว่าแขก
แห้งกัน
ขอแห้งกันนะครับ นี่พาท่านผู้ชมเบิง เบิงแนวนี้แหละนะครับปลูก ตัวสิได้เป็นข้าวโพดมาสัวสิได้ หักเป็น เป็นฝักเป็นหยังเพื่อสิได้ซื้อได้ขายนะครับ พี่น้อง การเตรียมดินเขาก็ไถแล้ว ตากดินไว้ อยู่ประมาณเป็นอาทิตย์แล้วก็มาปั่นตากดินไว้อีก มือหนึ่งหรือสองมือ วันนี้ก็ พร้อมทีมงาน มาเรียนมาลงมาลงเม็ดกัน แต่ว่าดินมันก็ยังซุ่มเลยท่านผู้ชมดินยังยังยังซุ่มดีอยู่นี่ ถ้ายางเหยียบไปนี่รู้สึกว่า ยังซุ่มๆอยู่นะครับ
เป็นเดือน
เอ้ยเป็นเดือนเนาะ
เป็นประมาณเดือนหนึ่ง รดน้ำใส่ปุ๋ยเดียวใบไปเลย
แต่ว่าเวลาเวลานั้นมาเขาก็ใส่ปุ๋ยอีกแม่นบ่มันเกิดขึ้นมาก่อนแม่นบ่
ครับผมก็หัว
อืม
ทำตอกทำสามสิบยี่สิบสามสิบเส้นก็จะได้ใส่อีกความสูงของมันของต้นมัน
อ๋อ
ว่าส่วนนี้มัน ใส่บ่ทันใจเพราะเขาลองเปลี่ยนไปแล้วนะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันรองพื้นทั้งฝุ่นทั้งปุ๋ย เฮ็ดงานต้องเฮ็ดเป็นทีมท่านผู้ชม ครับพี่น้องเบิ่งคลิปนี้มากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องหมอลำเทิงนะครับ ฝากพี่ฝากน้องผู้ใดหลงเขามาเบิ่งแล้วก็เบิ่งให้จบไปเลยนะครับท่านผู้ชม ดูให้จบไปเลยกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืม กดติดตาม กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดระฆังนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ถ่ายคลิป ท่านผู้ชมเบิ่ง มาด้วยความสนุกสนานครับพี่น้องม่วนแน่บ่ม่วนแน่ก็เบิ่งไปนะครับเพราะว่า มันยังบ่ทันเห็นอีหยังอยู่ท่านผู้ชมยังเห็นแต่เดิน เดินเป่าๆกับผู้สุก เม็ดข้าวโพดอยู่นะครับพี่น้องเบิ่ง คลิปนี้มากก็คือสิ พอสมควรเนาะให้ พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับพี่น้องนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนะครับนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสน พี่น้องแบนมือไปก็ให้ได้แก้วคาล้านนะครับออกจากบ้านก็มีผู้เบิ่งผู้แย่ง พี่น้องเบิ่งช่องหมอลำเทิงแล้วก็ให้โชคให้หมันครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ